ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับมื้อนี้ผมมีรถมาให้พี่น้องได้ชมนะครับรถสวยเลยนะครับเป็นรถ ตัวแรกในตำนานนะครับไผใส่รุ่นนี้จะหูดีนะครับตัวแรง ทนนะครับรุ่นนี้ประกอบญี่ปุ่นนะครับสวยๆเลยครับรุ่นนี้สภาพนี้หายากครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งรอบๆคันนะครับเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับนี่ครับ สวยครับรถคันนี้สวยเลยบอกเลยว่าสวยครับยางนี่ไม่สี่เส้นยางไม่เลยนะครับจำนะครับว่ายางไม่ทั้งสี่เส้นเลยครับ สวยมากเลยครับนี่ เบิ่งเครื่องครับเครื่องผมว่าในล่างนะครับนี่เครื่องเดิมนะครับเครื่องสวยขัดไม่เคยตัดนะครับนี่ สวยเลยครับ บอมีขาดเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ สวยๆเลยครับหลังคามีแตกนิดนึงนะครับขายตามสภาพแต่เบาะผมเฮ็ดให้ครับเบิ่งครับสุ่มว่าในล่างนะครับนี่ สวยๆเลยครับเบิ่งสุ่มบ่มีผุมีหยังเลยครับนี่จะมีสนิมนี่นะครับนี่ นิดหน่อยครับ รถนี่สวยมากเลยบอกเลยสภาพนางฟ้าเลยครับผู้ใดได้ไปใส่งานนี่บ่ผิดหวังเลยครับ อ่าชั่วโมงขึ้นอยู่ สี่พัน นะครับบ่ถือว่าหลายนะครับรถรุ่นนี้ครับ สี่พัน ชั่วโมงนี่ครับเบิ่งแบบพวกนี้ยังเป็นสีทองอยู่นะครับ ยังเป็นสีทองอยู่ครับรถงามบ่ต้องเบิ่งอย่างไรครับเบิ่งแป๊บไม่ลุยครับสีทองนี่ครับนี่ที่สวยเลยครับเบิ่งครับ อืม ไฟนงไฟหนาอยู่ครบนะครับนี่ ไฟหนาอยู่ครบอันนี้พวกคราบดำๆเดี๋ยวผมล้างออกเลยนะครับนี่รถสวยเลยครับรถคันนี้สวยสมบูรณ์แบบเลยนะครับ สมบูรณ์เลยครับรถคันนี้มึง ลูกหมากนี่เดิมโรงงานนะครับนี่มึงหมากครับเดิมโรงงานนะครับลูกหมากเดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยนนะครับแต่ว่าจะมีโยกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ นี่ครับลูกหมากเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับมันเด็กหลวมๆเนี่ยแต่ว่าบอกเลยว่าโอ้รถคันนี้สวยมากเลยครับมึงสภาพน้ำฟ้า ยางนี่แต่ยางนี่ก็หลายหมื่นแล้วครับยางไม่ซีเซนครับ เบิ่งกระทะสวยเลยครับกระทะสวย นี่ครับฝากระโปรงเงาๆเลยนะครับ เงาวับเลยครับฝากระโปรงครับสวยๆเลย เบิ่งครับ เป็นรถที่ หลายปีครับแต่ว่าคันนี้เป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดเลยครับเท่าที่ผมซื้อรถมาครับงามแห้ง ผมกล้าบอกเลยเลยครับว่างามแห้งครับ สภาพนี้ผมบอกเลยว่าหายากแท้แน่นอนครับหายากแน่นอนครับ นี่ครับสติกกงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับนี่ครับ นี่ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับเบิ้ง นี่ครับ สวยๆนี่ครับ เรือนใหม่ นี่ครับผมให้เบิ้งทุกจุดเลยนะครับเกียร์นี่เขาง่ายนะครับ นี่ยางครับไม่ไม่ซี่เส้นครับเบิ้งเครื่องครับโอ้เครื่องสวยเครื่องพันในล่างนะครับเดี๋ยวล่างออกนี่แจ่มเลยครับเบิ้ง เผานงเผาหนาครับเบิ้ง โอ้สวยมากเลยครับรถรถบ่ได้ลื้อนะครับเบิ้ง รถนี่บ่ได้ล่างนะครับ เดี๋ยวผมล่างออกเนี่ยรับรองว่าแจ่มเลยครับ เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ นี่ครับเบิ้งกระทะสวยเลยครับบ่เคยแกะนะครับ กระทะกระทะบ่แตกนะครับนี่สวยๆนะครับยางเปลี่ยนมามีไหมสดๆเลยครับยางมึงแต่ยางก็คุ้มแล้วนะครับ สวยเลยครับไฟถ่ายยังอยู่นะครับนี่เดี๋ยวครั้งนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับครั้งนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยครับ นี่ครั้งนี้ยังอยู่นะครับโอ้สวยรถสวยครับเบิ่งถ่ายครับแหงกิ๊บเลยครับถ่ายครับ ถ่าย แห้งๆเลยนะครับเบิ่ง นี่บ่ทันได้ล้างนะครับถ่าย นี่เบิ่งผ่านครับมาผ่านผ่านตรงรุ่นนะครับผ่านสวยนะครับโค้งไงเบิ่ง ผ่านก็สวย โค้งบ่มีเชื่อมมีดามครับ ผ่านหาใบเต็มทุกใบนะครับ นี่ไฟถ่ายเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ เบาะผมเฮ็ดให้โอ้รถสวยครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับรุ่นนี้ไผไผไผเคยใส่จะหูว่ามันดีนะครับรุ่นนี้ทนครับเป็นรุ่นที่ทนแล้วก็หายากครับ แห้งรุ่นนี้ใส่งานดีครับ โดยเฉพาะ รถที่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นี่ผมบอกเลยว่าหายากครับมึงตะคุงตะแกรงบางขั้นบุ่มหมดแล้วนะครับนี่พวกนี้ บุ่มบุ่มบางขั้นนี่บุ่มหมดแล้วแตกเบิดนะเบิ่งขั้นนี้ครับ บ่มีเลยนะครับบ่มีแตกมีบุ่มเลยนะครับ เบิ่งใบมีดเต็มเลยนะครับ ใบมีด คมใบมีดเต็มครับ บ่ผุนะครับอันนี้เป็นคราบดินนะครับนี่คราบดิน นี่ครับดินคราบน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมล้างให้นะครับแจ่มเลยเบิ่งกระโปรงครับ สวยครับ เปิดราคาเลยแล้วกันนะครับราคาเปิดไป สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับราคานี้บ่ถือว่าแพงนะครับกับสภาพรถแบบนี้นะครับ บางเพจขายกันอยู่สามแสนกว่านะครับ แต่เป็นรถเฮดสีผมบ่เฮ็ดสีนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับส่งให้เลยครับส่งฟรีสามร้อยกิโลผมเครื่องเกียร์ผมรับประกันว่าเครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับเทปๆเลยครับรถคันนี้ครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสตาร์ทให้เบิ่งนะครับ เครื่องนี้นิ่มกิ๊บ แบบนิ่มเลยครับนิ่มกิ๊บเลย ผมอยากให้มาลองนะครับบ่ต้องเชื่อผมก็ได้อยากให้มาลองเบิ่งนะครับ ผู้ใดได้คันนี้ไปใช้งานนี้ บ่ผิดหวังครับ นี่ครับ สภาพนี้คือบ่ทันได้ล้างนะครับผมให้เบิ่งแป๊บ เป็นรถไถนะครับรถคันนี้เบิ่งแป๊บบ่ซึมสนิมนะครับบางคันขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ พวกปงพวกแป๊บพวกเบิ่งคานบ่มีเชื่อมบ่มีหยังเลยนะครับเบิ่งน็อตสีทองนะครับ เบิ่ง บ่มีเชื่อมนะครับไม่มีเชื่อมมีดามครับเบิ่งน็อตไม่เคยแกะ เครื่อง เครื่องสวยๆเงาๆครับบ่ทันได้ล้างครับ บ่ทันได้ล้างเลยครับ เกียร์บ่ดีดบ่ดิ่งนะครับเขาง่ายนะครับแถวนี้บ่มี ผุบ่มีหยังนะครับก็มีสนิมนี่ นี่ เป็นเกือบทุกขั้นนะครับทุกรุ่นนะครับแถวนี้ มันจะมีสนิมแน่ สวยเบิ่งกระทะกระทะสวยทั้งสองล้อครับ โดยรวมนี่ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าครับ สภาพนางฟ้ารถคันนี้แห้งครับแต่แต่ผมซื้อรถมาผมก็เห็นคันนี้แหละครับรุ่นนี้เด้ ตั้งแต่ซื้อรุ่นนี้มามีคันนี้แหละครับงาม สมบูรณ์แบบเลยครับ ราคาสองแสนหกหมื่นเก้าพันนี่ บ่ถือว่าแพงนะครับมาเลือกมาทดลองขับได้ครับมักจังซื้อครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งได้ครับมักจังซื้อครับพาสร้างมาเบิ่งได้ มักจังซื้อ สองแสนหกหมื่นเก้าพันส่งฟรีครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบ แต่ยางก็หลายหมื่นแล้วครับแต่ยางละเส้นละหมื่นกว่าแล้วครับยางหลังครับยางหน้าก็ไม่ยางหลังก็ไม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ผานก็ไม่ไหมครับผานนี่ สวยๆเลยครับ รถคันนี้ สวยมากครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับใครเคยใช้งานสีหูนะครับ ว่ามันดีครับรุ่นนี้ครับ อ่า ขอคนที่ เคยใช้งานนะครับ เขาจะหูว่ามันดีจังใดครับรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่หลายปีแล้วครับ แต่ว่าทนครับ สภาพนี้ แทบจะหาบ่บ่มีนะครับ ผมว่าแทบจะหาบ่ค่อยมีนะครับ หา แต่ผมเป็นพ่อค้าผมหาซื้อรถมากกับ สภาพนี้ผมก็ยากอยู่ครับ ปีละคันยังบ่บ่บ่เจอเลยนะครับ ปีละคันยังบ่เจอนะครับ เครื่องเกียร์นี่สมบูรณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเบิ่งให้ฟังเสียงเลยนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เครื่องนิ่มมากเลยนะครับ เครื่องบ่ไอนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับรถสวยนะครับ สวยเลยสวยสภาพนางฟ้าเลยครับ สวยเลยครับ เครื่องนิ่มกิ๊บแบบนิ่ม นิ่ม นิ่มกิ๊บเลยนะครับ นิ่ม ฟังเสียงกันเลยครับ พี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องได้มาลองมาเบิ่งครับ ผู้ใดหาใส่งานเนี่ยซื้อไปลูกเมียบ่ดาเลยครับรถคันนี้บ่อายพี่อายน้องครับ สวยๆเลย สวยจริงครับ ซื้อไปบ่อายพี่อายน้องแน่นอนสภาพนี้ผมกล้าการันตีได้เลยว่า หายากครับ ราคานี่ครับราคานี่หายากบางเพจเพิ่นขายสามแสนกว่านะครับ สามแสนกว่านี่เพิ่นเก็บสีหมดนะครับ แต่รถผมเป็นสีเดิมนะครับรถผมสีเดิม สวย สวยแบบเดิมๆแต่บ่สวยแบบทำสีนะครับ เบิ่งหูสลักผานยังบ่สึกบ่หยังนะครับเบิ่งบ่มีห้อยเชื่อมนะครับนี่ นี่เนียนๆเลยนะครับ พวกสลักหูลากสลักยังนี่เนียนๆเลยครับ ยังมีมาจากบริษัทเลยเห็นบ่ครับมีสีแต้มอยู่นะครับ สีแต้มยังเหลือทั้งสองข้างนะครับ มากยังอยู่นะครับ นี่ พี ที โอ เนียนๆเลยครับ โอ้สวยมากเลยครับนิ่มกิ๊บ รถนี่บอกเลยว่านิ่มกิ๊บครับ สวยเครื่องดีครับ เครื่องนิ่มๆ สำหรับท่านที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรี สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับส่งฟรีสามร้อยโล ผู้ใดมาเห็นคันนี้บ่ซื้อกะบ่ฮู้สิว่าไดล่ะครับรถ หารุ่นนี้อยู่แบบคันนี้บ่ผิดหวังเลยครับสวยๆครับ สวยจริงครับ สวยจริงในจกตาครับรถสีเดิมครับ สวยบ่จกตานะครับ อ่าส่วนก็มีเลือกหลายรุ่นนะครับสิบกว่าคันครับ สนใจก็เขามาลองมาขับเบิ้งได้ครับติดจองแล้วก็มีครับ เหลือ เอ็ม ยู สี่ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ก็พอมีให้เลือกครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนีสก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ